ค่ะตอนนี้ท่านพงษ์รัตน์พิรมรัตน์นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตากว่าขณะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีค่ะท่านผู้ว่า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินการครับ
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดตากแล้วก็พื้นที่อำเภอแม่สอดเป็นอย่างไรกันบ้างคะท่าน
ครับเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับของจังหวัดตากนะครับ ขณะนี้เราก็มีเคสผู้ป่วยนะครับที่ส่วนใหญ่ในระลอกสองนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่สอดทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
โดยการพบใน ช่วงระลอกที่สองนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชนที่ ชาวเมียนมาแรงงานเมียนมาท่านเขาอยู่อาศัยอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะพบบริเวณเหล่านั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบัน ก็มีการนำตัวผู้ป่วยในระยะเวลาต่างๆเนี่ยเข้ารักษาตัวแล้วก็ส่วนผู้สัมผัสสูง ก็นำเข้ากักตัวในสถานที่ที่กักตัวที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการในสถานที่กักตัวดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการพบเชื้อ คนที่รอกักตัว สิบสี่ วันนะครับก็มีอยู่ในสถานกักตัวเมื่อวานนี้ก็พบเจ็ดคนนะครับก็ ก็ถือว่าการพบ ในสถานกักตัวเนี่ยก็ยังเป็นความอุ่นใจของเราได้ระดับหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ไปพบข้างนอกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการ สถานการณ์ก็อยู่ในการดูแลของทีมสอบสวนโรคกับทางสาธารณสุขจังหวัดครับ
ครับท่านครับพูดถึงอำเภอแม่สอดเองถือว่าเป็นพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจด้วยการค้าระหว่างประเทศนะครับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาตอนนี้การค้าการขายเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ
ครับมันมีสองเหตุการณ์ที่ที่มีผลกับเรื่องการค้าชายแดนนะครับ เหตุการณ์แรกคือเรื่องโควิดเนี่ยแหละครับที่เราจะต้องยกระดับการส่งสินค้าเข้าออกเนี่ยนะครับโดย จุดที่เราได้รับการผ่อนผันให้มีการส่งสินค้าเข้าออกได้ตาม แนวทางของสบคที่กำหนดให้นะครับก็คือที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สองแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งการส่งสินค้าเข้าออกดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ มีมาตรการที่เรามีการกำหนดขึ้น อย่างเคร่งครัดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ มีการ กำหนดการมาตรการโดยให้คนขับรถทั้งฝั่งเราฝั่งเมียนมาเนี่ยปฏิบัติตาม โดยแยกเป็นอย่างนี้ครับถ้าเป็นคนไทยที่จะนำของออกไปส่งที่เมียนมานะครับ ทางฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมาเนี่ยเราตกลงร่วมกันครับที่จะใช้ safety zone ที่จะไปส่งสินค้ากันทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
ฝั่งเราก็อยู่บริเวณที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สองบริเวณหน้าด่านเลยนะครับ คนของเราคนของ ฝั่งไทยที่จะไปส่งของ ก็ต้องไปแล้วก็ให้กลับภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ไม่ไม่ให้ไป ค้างคืนหรือว่าข้ามคืนนะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อกลับออกมาจะต้องมีการสวอปเชื้อนะครับโดยมีอายุเจ็ดวันนะครับก็อันนี้เป็นมาตรการที่เราควบคุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเข้าไปของคนขับรถฝั่งไทยเราเนี่ยก็เข้าไปที่แค่ safety zone กับที่บริเวณโกดังที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ได้ เข้าไปส่งในตัวเมียวดีแต่อย่างใดนะครับ <coughs> ส่วนคนที่ฝั่งเมียนมาที่มาส่งของก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ฝั่งไทยเนี่ยเรากำหนดเข้มขึ้นมานิดนึงคือ ฝั่งเมียนมาถ้าจะมาส่งของในในแม่สอดเนี่ย ก็เข้ามาได้เพียงคนเดียวเพียงคนขับรถคนเดียวเท่านั้นนะครับเราไม่ให้เข้าคนขนของใครอื่นใดเด็กรถอะไรก็ไม่ให้เข้านะครับให้มาคนเดียวเท่านั้นแล้วก็เมื่อขับรถเข้ามาที่ safety zone แล้วเนี่ยผ่านระบบตม.กับศุลกากรเรียบร้อยก็เข้าจอดในสถานที่เรากำหนดเลย แล้วก็คนขับเนี่ยจะต้องลงจากรถนะครับแล้วไปอยู่ในที่ที่เรากำหนดนะครับไปไหนไม่ได้ในบริเวณที่เรากำหนดนั้นก็มีการทำขอบเขตไว้ชัดเจนภายในก็มีห้องน้ำอะไรบริการให้เรียบร้อยนะครับไม่ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ แล้วก็คนไทยที่นัดหมายกันเขาก็ใช้วิธีการนัดหมายทางโทรศัพท์ สินค้าของไทยก็จะมาที่รถของเมียนมาคันนั้นที่จอดอยู่แล้วก็ขนของให้นะครับแต่เขาก็มองเห็นกันอยู่นะครับ จากจากจุดที่เขายืนอยู่ในที่ที่เรากำหนดไว้ให้ ก็เป็นการที่จะไม่ให้คนทั้งสองฝั่งสัมผัสกันเลย หลังจากขนของเสร็จเนี่ยคนขับรถเมียนมาก็จะขับรถออกไปเลยครับโดยไม่ไม่มีการมาพูดคุยไม่มีการมาส่งเอกสารหรือส่งเเงินส่งทองอะไรก็ให้มีการโอนเงินกันแบบไม่ไม่ให้สัมผัสตัวกันเลยนะครับนี่คือมาตรการที่ที่เรากำหนดเป็น
ค่ะ ค่ะ
safety zone ขึ้นมาครับ
ค่ะ ได้ทราบถึงบรรยากาศการค้าการขายระหว่างประเทศกันไปแล้วนะคะ แล้วบรรยากาศการค้าการขายฝั่งไทยล่ะคะท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่สอดที่เกิดขึ้นระลอกใหม่เนี่ยเกิดขึ้นในตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตอนนี้บรรยากาศการค้าขายฝั่งเรานี่เป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือในในแง่ของ สถานบริการนะครับซึ่งเราก็ต้องขอให้มีการ หยุดไปก่อนนะครับพวกสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยก็ก็คงต้องหยุดมา ต่อเนื่องแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องมาตรการของพื้นที่ที่มีการควบคุมนะครับ
ค่ะ
ก็ ตรงนั้นก็ทำให้เศรษฐกิจก็ก็ก็อาจจะคึกคักลดลงไปหน่อยนึงครับแต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจพื้นฐานเรื่องตลาดสดเรื่องของการค้าขายทั่วไปเนี่ย หลังจากที่ตลาดมีพบมีการติดเชื้อเนี่ยนะครับตลาดสดนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการ ปิดตลาดเหล่านั้นแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็มีการคัดกรองแม่ค้าแม่ขายทุกคนจะต้องผ่านการสวอปแล้วก็ตรวจ เชื้อให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นเราถึงให้เปิดตลาดนะครับ ซึ่ง ณขณะนี้เนี่ยผมได้พูดคุยกับตลาดทุกตลาดในเขตเทศบาลตำบลเทศบาลนครแม่สอดแล้วนะครับว่า ถ้าตลาดทุกแห่งจะเปิดให้ให้เปิดดำเนินการได้เนี่ยก็จะต้องยกระดับมาตรการขึ้นให้ให้เข้มแข็งไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่ค้าทุกคนต้องสวอปเชื้อก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาขายได้การจัดทางเข้าทางออกจะต้องมีผู้จัดการตลาดซึ่งต้องมาจัดคนจัดเจ้าหน้าที่มาอำนวยการให้ให้มีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ตลาดไหนที่พอจัดทางเดินแบบวันเวย์ได้นะครับไม่เดินสวนกันนะครับก็ให้มีการจัดไว้ให้วันเวย์ด้วยนะครับแล้วก็ให้คนเดิน โดยไม่ต้องสวนเบียดเสียดกันนะครับแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยมีการฆ่าเชื้อตลอดเวลาโดยเฉพาะในบริเวณห้องน้ำ
ค่ะ
ที่เป็นห้องน้ำสาธารณะของตลาดนะครับซึ่งเราพบว่ามีกรณีหนึ่งที่
ค่ะ
เชื้อเนี่ยเกิดติดเชื้อจากบริเวณห้องน้ำเนี่ยครับก็จะมีการให้ทำความสะอาดทุกชั่วโมงครับโดยมีน้ำยาฆ่าเชื้อกับแอลกอฮอล์เข้าไปทำความสะอาด จุดสัมผัสต่างๆก๊อกน้ำประตูลูกบิดกลอนต่างๆเนี่ยจะจะต้อง เช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกๆชั่วโมง ให้ถือปฏิบัติพร้อมกันในทุกตลาดเหมือนกันครับเป็นการยกระดับขึ้นเพื่อเกิดความมั่นใจซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับและทางพ่อค้าแม่ค้าก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเพราะว่าถือว่าเขาก็ได้รับผลกระทบนะครับถ้าเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมามันก็ต้องปิดตลาดอีก ดังนั้นเศรษฐกิจฐานรากเหล่านี้เนี่ยก็ก็สามารถเดินได้ครับในในในนครแม่สอดครับ
ครับผมอย่างนี้ในส่วนของการขนส่งสินค้าครับท่านผู้ว่าครับพบเจอกับปัญหาที่มีเคสตัวอย่างไหมอย่างเช่นในเรื่องของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ติดเข้ามาอย่างประเทศไทยเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการขนส่งนะครับหรือว่าเป็นเชื้อที่ตรวจพบเจอจากสินค้าที่นำเข้ามาอย่างประเทศไทยครับ
ไม่มีครับตัวตัวสินค้าเองนะครับ ไม่ ไม่มีการพบว่ามีการติดเชื้อจากสินค้านะครับซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าในทางการแพทย์เนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยคงคงไม่ได้ติดมากับสินค้าแล้วก็ซึ่งสินค้าพวกนี้ กว่าจะขึ้นกว่าจะเดินทางมากว่าจะอะไรมันก็หลายชั่วโมงนะครับเจอแดดเจออะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าไม่ไม่อยู่ที่ตัวสินค้านะครับตัวตัวเชื้อโรคนะครับส่วนการติดจากบุคคลนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เราใช้มาตรการ safety zone นี้เนี่ย ชาวเมียนมาที่เข้ามาส่งของเนี่ยนะครับเรามีการ swab เหมือนกันนะครับแต่ว่า swab มีอายุสิบสี่วัน swab ถึงแม้เขาจะไม่สัมผัสกับคนของเราเนี่ยเราก็ตรวจเชื้อให้เขานะครับแล้วก็เคยมีมีมีบ้างในในเป็นระยะระยะที่พอ swab แล้วเนี่ยเขาก็กลับไปแล้วนะครับคนขับคนนั้นเนี่ย เราก็ swab แล้วก็เอามาตรวจเชื้อวันรุ่งขึ้นผลออกมาว่าเขาติดเชื้อเนี่ยเราก็มีการประสานงานไปยังสาธารณสุขฝั่งเมียนมานะครับว่านายกคนนี้ ที่เข้ามาเมื่อวานนี้เลขที่ทะเบียนไอ้รถเลขที่นี้ชื่อนี้บัตรนี้ เขาติดเพราะว่าติดเชื้อให้ทางการพม่าไปดำเนินการตามตามมาตรการสาธารณสุขด้วยซึ่งทางการพม่าเขาก็ตามไปที่คนคนนั้นทันทีนะครับเพราะเขามีประวัติได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปนำตัวไปเข้าไปรักษาไปทำควอรันทีนอะไรตาม มาตรฐานที่ที่เขาที่เขามีนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนคนนั้นก็หายไปเลยอีกสัก สิบยี่สิบวันถึงจะกลับมาใหม่ให้พ้นรักษาหายก่อนนะทำนองนี้นะครับก็มีการเชื่อมโยงในระบบสาธารณสุขด้วยกันครับกับฝั่งฝั่งเมียนมาด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปค่ะอย่างท่านผู้ว่านะคะ ส่งผ่านถึงพี่น้องจังหวัดตากที่ชมรายการของเราอยู่ตลอดจนพี่น้องจังหวัดอื่นที่จะเดินทางไปที่จังหวัดตากค่ะ
ครับผมเรียนว่าวันนี้จังหวัดตากเราถูกกำหนดให้เป็นสีส้มล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันนี้นะครับสีส้มก็หมายความว่าก็ผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งพอสมควรนะครับซึ่งมีอยู่แปดจังหวัดที่ต้องระวังเข้มข้นอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของการระบาดต่างๆเนี่ยนะครับ จังหวัดตากโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็ มีความเข้มแข็งในการดำเนินการมั่นใจได้ว่า ถึงแม้เราจะพบผู้ติดเชื้อนะครับแต่การควบคุมโรคเนี่ย เราทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ควบคุมวงของการระบาดได้ค่อนข้างดีนะครับที่ผ่านมานะครับก็ต้องชื่นชมทางคณะ บุคลากรทางการสาธารณสุขของของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับพ่อแม่น้องครับ ตากมาเที่ยวได้ครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วยให้เศรษฐกิจ ฟื้นตัวด้วยนะครับเราเราผมผ่อนคลายในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในโดยเฉพาะในอำเภอแม่สอดก็ผ่อนคลายไปหลายๆเรื่องเพื่อให้เศรษฐกิจเดินได้แต่เราก็เข้มข้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนต่างๆนะครับโดยเฉพาะชุมชนที่ชาวเมียนมาชาวมุสลิมที่เราอยู่กันหนาแน่นนิดนึงนะครับก็ต้องให้เขามีการเฝ้าระวังแล้วก็ทีมสาธารณสุขเราเองมีการ ตรวจสุ่มตรวจอยู่ตลอดเวลาครับสัปดาห์หนึ่งสี่ร้อยตัวอย่างครับในในในแต่ละจุดในแต่ละ ชุมชนที่เรากังวลนะครับเพื่อเพื่อให้มีเหมือนมีมอนิเตอร์ไว้ตลอดมีตัว วัดอุณหภูมิไว้ตลอดว่าตรงไหนมีไข้ขึ้นมาตรงไหนมีคนติดเชื้อขึ้นมาจะได้จะได้ทำแก้ไขสถานการณ์ได้ทันเวลาครับดังนั้นจึงให้ความมั่นใจได้ว่า
ค่ะ
จังหวัดตากปลอดภัยครับมา ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวอะไรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ครับผมข้อมูลครบถ้วนนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับคุณพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์เป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชมคะผ่อนคลายแล้วนะคะ
อืม
จากพื้นที่สีแดงของจังหวัดตากตอนนี้เป็นสีส้มแล้วนะคะ เราสามารถเดินทางไปจังหวัดตากไปท่องเที่ยวกันได้แต่ต้องเที่ยวแบบ New Normal เที่ยวแบบวิถีใหม่จะได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ
ใช่แล้วครับคุณ